ครับเรามาต่อกัน part 2นะครับ part 2ก็จะพูดถึง กระบวนการใช้งานนะครับของตัว บอร์ด micro:bit นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของบอร์ด micro:bit นะครับ ก็ นะครับเบื้องต้นนะครับก็จะมี ในส่วนของการทำงานที่เป็น LED นะครับ จุดแสดงสถานะของ ไฟนะครับ สีแดง แล้วก็มี button ปุ่มกดนะครับ ก็ button ปุ่มกดนี่ก็ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมนะครับ ก็จะมี button A กับ button B นะครับ pin นะครับ pin การทำงานนะครับ ก็จะมีอยู่ 0 1 2 ตรงนี้นะครับ ก็คือการ เป็นวงจร interface ในการทำงานของมันนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นตัว pin ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟเข้ามา 3 โวลต์นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอน ช่วงแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาว นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็น USB interface นะครับ โหลดด้วย ตัวสาย Data Link หรือสาย USB นะครับ ประโยชน์เมื่อนำตัว micro:bit มาใช้งานนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ผมขออธิบายภาพรวมนะครับ ประโยชน์ในการนำเอาตัว micro:bit มาใช้งานนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Light Sensor นะครับเซนเซอร์ที่ช่วยในการตรวจจับแสงนะครับ Compass นะครับ เป็นทิศทางนะครับ Temperature Sensor นะครับ ตรวจจับอุณหภูมินะครับ Accelerometer นะครับ การวัดค่า ต่างๆนะครับ Radio นะครับ การส่งเสียงเป็นคลื่นวิทยุนะครับ ในส่วนของนะครับทักษะนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับในการใช้ตัว micro:bit นะครับ ก็ นะครับให้นักศึกษาเข้าไปที่ตรง เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ที่มีชื่อว่า makecode.microbit.org นะครับ ให้เรา search ไปที่ Google ว่า micro:bit ก็ได้นะครับ micro:bit นะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่นะครับตัว Let's Code micro:bit ตัวนี้นะครับ นักศึกษาเห็นไหมตัวนี้นะครับ Let's Code micro:bit เข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมี หน้าจอการทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนของตรงนี้ก็คือเป็น ตัวหน้าจอที่เราจะมาใช้ในการเขียนนะครับ เริ่มต้นเรา จะ เขียนในรูปแบบของตัวบล็อกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไป
อาจารย์จะมาสอนให้ Editor โดยการใช้ตัวนี้นะครับ Python Editor
นะครับ
ให้นักศึกษาเลือกไปที่ตัว Get Started เลยนะครับ Get
Started ตรงนี้ก็คือ จะเป็นตัว guideline นะครับ พูดง่ายๆก็เป็นเปรียบเสมือนตัว Hangout คู่มือของการใช้งานนะครับ เราก็จะเข้ามาดูในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว first step การทำงานนะครับ user guide เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานของตัวบอร์ดคิดไว้อยู่ นะครับ แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจะมีทั้ง ตัวอย่างของการใช้ button ตัวอย่างของการใช้ LED display ตัวอย่างของการใช้ pin ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็นักศึกษาก็สามารถเข้ามาดูได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็คือตัวโปรเจกต์นะครับ ตัวโปรเจกต์ตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เคยทำผ่านมานะครับ เราก็สามารถดีไซน์ดูตัวอย่างตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าเรา ทำในส่วนของบอร์ดนะครับ ต่อไป ในอนาคตอย่างเช่น วิชาโครงงานเราสนใจเกี่ยวกับการทำโครงงานเรื่องนี้นะครับ เราก็สามารถ อัปโหลดนะครับ ตัวงานที่เรา สร้างขึ้นมาได้นะครับ Lesson นะครับ Lesson ตรงนี้ก็คือ มันจะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ให้เราลองเข้าไป try out ดู จะมีทั้งเนื้อหาการเรียนนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ ให้เรานะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้ นะครับ เมนูถัดไป Let's Code นะครับ Let's Code ตรงนี้นะครับ ก็ อาจารย์จะสอนให้ ลองใช้ตัว Make Code Editor ดูก่อน ก็คือใช้บล็อกนะครับนักศึกษาคลิกเข้าไปเลือกตรงนี้เลย Make Code Editor ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม Make Code Editor ก็จะมีหน้าตาตรงนี้นะครับขึ้นมานี้ก็คือการ Make Code โดยการเขียนผ่านนะครับ Cloud เลย เริ่มตรงแรกตรงนี้ก็คือ My Project เวลาที่เราจะเริ่มการสร้างใหม่เราจะมาคลิกที่คำว่า
New Project ตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูเลยนะครับ
New Project ก็จะได้หน้าจอ เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะครับ เรา มาอธิบายหน้าจอการทำงานคร่าวๆกันก่อนนะครับ ในส่วนของตัว makecode microbit.org นะครับ ส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นส่วนของการ editor นะครับ ซึ่งในส่วนของ editor มีเมนูอะไรบ้าง
เรามาดูที่
เมนูแรกคือเมนู Home เมนู Home ตรงนี้เป็นเมนูที่ทำหน้าที่ในการเซฟโปรเจกต์ไว้ ถามว่าเวลาเราเซฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง กดเซฟหลายๆรอบไหม ไม่ต้องนะครับ ถ้าการทำงานบนคลาวด์คือมันจะเซฟให้เราอัตโนมัติ ก็ให้เราตั้งชื่อ
เป็นอย่างเช่นตัว Workshop นะครับ Workshop 1นะครับ แล้วก็กด Save ไปเลยนะครับ สังเกตได้ว่า
ว่าจะมีเวิร์กช็อป
ปรากฏขึ้นมานะครับ จะมี Workshop ปรากฏขึ้นมา ในส่วนของ Workshop 1 แบบนี้นะครับ
โดยที่ข้อดีของมันก็คือนะครับ พอเวลาเราเซฟเป็นเวิร์กช็อปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสามารถแชร์ได้ด้วยนะครับ ในการแชร์ตรงนี้เราก็จะเลือกที่เมนูแชร์โปรเจกต์ เมนูในส่วนของการทำงานตรงบล็อกตรงนี้นะครับ เริ่มที่เมนูแรกคือ Basic นะครับ Basic ก็จะ มีการทำงานในส่วนของ การโชว์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ number เวลาเราใช้งานก็คือเราจะลาก ออกมาวางที่ตรง เราจะเรียกส่วนตรงนี้ครับ ตรงหน้าจอขาวๆตรงนี้ว่าเป็นตัว state นะครับ โชว์ LED อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเอามาใส่ ในส่วนของตรงนี้นักศึกษาสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นบล็อกถูกต้องไหมครับ เวลาที่เราจะนำบล็อกออกมาต่อได้มันเหมือนกระบวนการคล้ายๆจิ๊กซอว์ เราก็จะต่อเข้ามาอย่างเช่นตรงนี้นะครับ Show state นะครับ on state เราจะให้ state ตรงนี้โชว์สถานะเป็น LED สมมุติคำว่า com เนี้ยนะครับ C แล้วก็ใส่ตัว C อย่างนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีการโชว์ตัว LED ตัว C นะครับ แต่ตอนนี้สถานะเห็นไหมครับ ซ้ายมือของเราตรงนี้คือตัว simulation ของบอร์ดนะครับ กรณีที่เราไม่มีบอร์ดจริงๆในการอัปโหลด USB เราก็สามารถ simulation บนนี้ได้ มันจะขึ้นเป็นตัว C มาให้เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวอื่น อย่างเช่น ตัว E เนี่ยใช่ไหมครับนักศึกษา แล้วก็ เข้าไปติ๊กในส่วนของตัวอย่างนี้ E นะครับ เห็นไหม นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว E เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ เมนูของ Basic Basic ตรงนี้ก็จะมีการโชว์ไอคอน ด้วยนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นไอคอน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโชว์ไอคอน มันจะมีตัวไอคอนสำเร็จรูปให้เรา ก็จะมีทั้งรูปหัวใจ มีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่ตัวระบบมันเขียนบล็อกมาให้เรา อย่างเช่น เครื่องหมายถูก เห็นไหมครับ ตัว Basic นะครับ ก็ในตัว Basic เนี้ยก็จะมีตัวที่เป็นข้อความด้วยนะครับ เป็นคำสั่งที่เป็นข้อความ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเราจะต้องให้มันการโชว์ข้อความ แล้วก็คลิกไปที่คำว่า show string มันสามารถพิมพ์ข้อความใส่ไปได้ อย่างเช่น ssru เนี่ยนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัววิ่งให้เราเลย ssru และตามด้วยตัว e และเครื่องหมายเช็คถูกเนี่ยครับ เวลาทำงานมันจะทำงานเป็นบล็อกขั้นตอนการ คือเมนูเบื้องต้นในส่วนของฟังก์ชัน Basic นะครับ ตัวถัดมาคือตัว Input ครับ Input ตัวนี้ก็ จะมีคำสั่งที่เพิ่มเข้ามาก็ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำสั่งในการทำงานในส่วนของการวัดค่าอุณหภูมิ อย่างเงี้ยนะครับ การวัดค่าอุณหภูมิหรือ button วิธีการทำงานก็คือใช้วิธีการลากวางเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็คือ Music นะครับ เมนู Music ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสียงริงโทนนะครับ เดี๋ยวผมจะลากให้ดูเป็นตัวอย่าง เช่นตัวนี้ครับ ผมจะลอง เห็นไหมครับ จะมีเสียงเพิ่มเข้ามา มีเสียงริงโทนตรงนี้เราก็จะปรับได้ เห็นไหมครับ มีเสียงเพิ่มเข้ามาในส่วนของ Music นะครับ ต่อไปนะครับ LED ตรงนี้ก็คือหลอดไฟนะครับ หลอดไฟทีนี้คือเราจะต้องมี สถานะของการทำงานของหลอดไฟซึ่งเป็นวงจรนะครับ ถัดไป Radio ครับ Radio ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งของ Sound เสียงนะครับ รูปแบบของ Radio ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดกรณีที่เราจะไปพัฒนาต่อ อย่างเช่นการทำงานใน ส่วนของ โหมดของเสียงเพลงนะครับ เราก็จะนำ Radio ไปใส่นะครับ ต่อไปเมนู Loop นะครับ Loop ก็ อย่างที่เราเคยเรียนทฤษฎีมา ครึ่งเทอมแรกนะครับ จะเห็นได้ว่าการวน loop เนี่ยก็จะมีทั้ง loop while do loop for do ตรงนี้นะครับ เวลาเรานำมาใช้ก็คือ เราก็สามารถนำ loop เนี่ยเข้าไปใส่ได้เลยอย่างเช่นนี้นะครับ เห็นไหมมันจะง่ายครับ ก็จะเป็น while ถ้า while เป็น true มันก็จะทำคำสั่งนี้ต่อ แต่ถ้า while เป็น false แสดงว่ามันก็จะไม่ทำงานเห็นไหมครับ มันการทำงาน แต่ถ้ามันเป็น true ปุ๊บคำสั่งก็จะทำงานเป็นต้นนะครับ ต่อไปเมนู logics นะครับ logics ตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานในส่วนของ conditional นะครับ ก็จะมี if if ก็คือเงื่อนไขนะครับ if then else อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะใช้บล็อกตัวนี้ comparison นะครับ มีเงื่อนไขเราเรียนเรื่องนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ครับ ถูกต้องไหมครับ ก็จะมีคำสั่งในส่วนของเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับมากกว่า มากกว่าเท่ากับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของloop logics นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปก็คือ variable นะครับ variable ตรงนี้คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือตัว math นะครับ math เนี่ยก็จะเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ กรณีที่เราจะเขียนสมการเพิ่มเข้าไปเราก็ต้องใช้เมนู math แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ก็เป็น advanced นะครับ advanced ตัวนี้ก็นอกเหนือจากคำสั่งด้านบนนะครับ เราก็จะสามารถใช้คำสั่งอย่างเช่นตัวฟังก์ชัน ตัว array ตัว text ที่เป็นข้อความ มีตัวเกมนะครับ ถ้าเราจะสร้างเกมเราก็จะใช้โหมดนี้ มีในส่วนของ image อย่างเงี้ยครับ image เป็นภาพนะครับ เป็นตัว control ต่างๆนะครับ จะอยู่ในคำสั่งตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนเบื้องต้นของการแนะนำคู่มือการใช้งานในส่วนของตัวบอร์ด micro:bit ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าสถานการณ์ของที่มหาลัยปกติแล้วนะครับ เราก็คงจะได้กลับไปเรียนในคลาสเหมือนเดิมนะครับ